สวัสดีครับวันนี้นะฮะอาจมีรถขุดขนาด 12 ตันนะครับลูกค้าครับมาแนะนำให้ชมกันนะฮะตัวนี้นะฮะก็จะเป็นรถขุดนะครับของยี่ห้อ HITACHI นะเป็นรุ่น ZX 135 US-3 นั่นเองนะครับเป็นขีด3แล้วเรียบร้อยนะฮะก็แน่นอนขีด3เนี่ยเป็นรุ่นใหม่แล้วนะฮะแน่นอนด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่เนี่ยนะฮะลูกค้าครับเครื่องยนต์ของเขานะฮะจะไม่ได้ใช้งานเป็นเครื่อง direct ธรรมดาแบบเก่าๆอีกต่อไปแล้วนะฮะตัวนี้เนี่ยเขาใช้งานเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็แน่นอนด้วยความที่เป็นเครื่องคอมนะลูกค้าครับพวกการทำงานนะฮะการตอบสนองของเขาเนี่ยจะทำได้ดีทำได้ไวมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่าๆนะฮะแล้วก็พวกการประหยัดน้ำมันเนี่ยนะฮะอัตราการกินน้ำมันเนี่ยก็จะทำได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับทำงานได้ไวประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะตัวนี้นะครับนี่ HITACHI ZX 135 US-3 นะครับแน่นอนโมเดล US นะฮะเขาจะเป็นโมเดลที่ทำออกมาเป็น body ท้ายมนแบบนี้นะครับลูกค้าครับนี่เป็น body ท้ายมนนะแน่นอนความคล่องแคล่วคล่องตัวนะฮะจะเพิ่มขึ้นมากๆเลยนะครับเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นท้ายมนแล้วเนี่ยเวลาที่เราสวิงทำงานที่หน้างานของเรานะลูกค้าครับตัวท้ายนะฮะ weight ท้ายของเราเนี่ยจะหมุนไม่เลย track ของเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเวลาทำงานนะฮะถ้าเกิด track ของเราสามารถเดินเข้าได้นะลูกค้าครับเราก็จะสามารถสวิงทำงานได้เลยนั่นเองนะครับไม่ต้องมาระแวงนะฮะว่าช่วงท้ายของเราเนี่ยจะไปชนกับเสาจะไปชนกับอาคารอะไรหรือเปล่านะฮะไม่ต้องกลัวเลยนะฮะคือสวิงได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าท้ายเนี่ยจะไปชนอะไรเลยนะครับตัวนี้นะครับก็จะดีมากๆสำหรับลูกค้าที่เอาไปใช้งานในไซต์งานก่อสร้างนะฮะทำงานในเมืองหรือว่าทำงานในโรงงานเนี่ยจะตอบโจทย์มากๆเลยนะตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ HITACHI ZX-3 นะฮะกล้องหลังมีติดมาให้เรียบร้อยตามสายรุ่นใหม่นะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นสเปคนะฮะใบ track เหล็กที่มาพร้อมกับเกียร์หุ้มยางแบบนี้นะฮะมีเกียร์ยางหุ้มมาให้แบบนี้เลยก็ถือว่าดีมากๆถ้าเกิดเดินบนถนนนะฮะพื้นปูนนะฮะพื้นโรงงานเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่าตัว track ของเขาจะสร้างความเสียหายไหมนะฮะตัวนี้เนี่ยสามารถเดินได้เลยนะฮะไม่ทิ้งความเสียหายให้กับหน้างานแน่นอนนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะฮะนี่แล้วก็แผงข้างนะฮะฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นของแผงหม้อน้ำของเขานะฮะนี่แผงหม้อน้ำกรองอากาศหม้อแบตเตอรี่อยู่ฝั่งนี้หมดเลยก็ถ้าเกิดจะ service ตอนเช้าก่อนการใช้งานเนี่ยก็ service ฝั่งนี้ฝั่งเดียวได้เลยนะครับนี่นะฮะHITACHI นะครับสวยมากนะคันนี้นะครับ หล่อๆเลยนะครับช่วงลงช่วงล่างเฟรมเนี่ยสวยหมดนะฮะตัวนี้นะครับ หล่อนะครับอ่ะเปิดดูปั๊มกันนิดนึงนะครับ ชึบนี่สภาพปั๊มแห้งๆนะฮะจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีนะตัวนี้นะครับแห้งกิ๊กนะฮะสายเสริงเดิมๆนะฮะฝาเข้าวงเข้าเบาโอลงโอลิงเนี่ยแห้งสวยดีหมดเลยนะครับจุดรั่วซึมไม่มีเลยนะคันนี้นะครับนี่สวยมากนะฮะ boom arm นะครับรอยร้าวรอยดามไม่มีนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะสวยนะฮะบุ้งกงบุ้งกีสวยนะฮะตะขอยกน้ำหนักก็มีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับตามสายรถขุดของญี่ปุ่นนะครับนี่สวยมากนะฮะ เดี๋ยวขึ้นไปดูเครื่องยนต์กันนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเราส่องในส่วนของตัว air control กันนิดนึงนะครับตัวนี้นะฮะ นะครับบอกได้เลยว่าแห้งๆนะฮะตัวนี้นะครับนี่นะฮะ โอลิงนะครับแห้งๆเลยนะครับ พวกนี้เนี่ยดูง่ายนะฮะก็คือถ้าเกิดรั่วเนี่ยนะฮะพวกน้ำมันเนี่ยนะฮะเขาจะไหลลงพื้นหมดเลยนะลูกค้าครับดูง่ายนะพวกนี้นะฮะถ้ารั่วเป็นรั่วนะฮะแต่นี่คือแห้งเลยนะครับนี่ด้านหลังสวยนะครับตัวนี้นะครับหลังโค้งหลังคานะฮะฝาโครงฝาเครื่องนะครับสวยหมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดดูเครื่องยนต์กันนิดหนึ่งในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเขานะฮะตัวนี้เขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะลูกค้าครับตัวนี้นะฮะเครื่อง4สูบเทอร์โบและก็รหัสเครื่องของเขาจะเป็นเครื่องยนต์ของ Isuzu ด้วยนะครับIsuzu 4JJ1 นะครับแล้วก็แน่นอนด้วยความที่เป็น Isuzu นะพวกอะไหล่นะฮะกองเกลือของเขาเนี่ยสามารถหาได้ง่ายและก็มีราคาที่ค่อนข้างย่อมเยาแน่นอนนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับ นะฮะบอกได้เลยว่าแห้งๆนะลูกค้าครับพวกจุดนะฮะรั่วซึมตามพวกประกงประเก็นฝาครอบวาล์วเนี่ยไม่มีเลยนะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องนะฮะการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นนิ่มดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นสภาพรอบคันและก็สภาพเครื่องของเขานะเดี๋ยวเราปิดฝาเครื่องนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปในหัวเก๋งกันนะฮะมาลองขับ test ในส่วนของแรงปั๊มและก็พวกแรงตัวเดินของเจ้าคันนี้กันนะฮะไปเดี๋ยวเราตัดไปเลยนะครับนี่นะฮะก็พอถัดขึ้นมานะฮะภายในที่นั่งบนขับนะอันนี้ก็จะเป็นหน้าตานะฮะสภาพภายในของเจ้าตัวภายในนะฮะ ZX นะฮะ135 US-3 คันนี้นะครับนี่ feeling ก็จะประมาณนี้เลยพวกแอร์การทำความเย็นของเขานะฮะก็มาเย็นพร้อมใช้งานเลยนะฮะหน้าจอเป็นหน้าจอสีแบบนี้หมดแล้วแล้วก็เวลาที่เราเดินหน้าถอยหลังเนี่ยกล้องหลังที่อยู่ด้านหลังของเขาเนี่ยนะฮะก็จะทำงานแบบนี้นะฮะเวลาที่เราเดินนะนี่นะฮะเราใช้งานได้ปกติชัดแจ๋วนะนี่แล้วก็ไหนเราขยับแล้วนะฮะก็เดี๋ยว test ตัวเดินที่เลยนะครับนี่เดินหน้าหลังนะฮะบิดตัวนะครับทีละข้างนะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็สู้แรงได้ดีปกติเลยนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะอ่ะเดี๋ยวมาลองกดตัว test ปั๊มกันนิดนึงนะครับนี่นะฮะ กดตัวลอยได้นิ่มๆนะตัวนี้นะครับเครื่องไม่โหลดปั๊มไม่วูบนะตัวนี้นะครับแรงเริงเนี่ยถือว่าค่อนข้างทำได้แรงดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับพวกความนิ่มของ control นะฮะแน่นอนตามสายรถรุ่นใหม่นะฮะนิ่มนะฮะเบาไม้เบามือดีมากๆนะครับนี่แล้วก็พวกความไวเนี่ยนะฮะแน่นอนนะฮะปืดปาร์ตนะครับนี่นะฮะ ตามสาย HITACHI เลยนะครับเน้นความไวแล้วก็ความเร็วเป็นหลักเลยนะนี่นะซ้ายขวานะฮะได้ปกติเลยนะครับตัวนี้นะครับเข้าไปเนี่ยพร้อมลุยได้เลยนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพภายในนะแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัว ZX 135 คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถแมคโครนะฮะ HITACHI ZX 135 US 3คันนี้นะฮะก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามาอาจก็จะมีรูปของเขานะละเอียดละเอียดรอบคันนะฮะพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาแห้งสวยทั้งคันนะฮะแล้วก็ในส่วนของพวกเครื่องปั๊มนะฮะตัวเดินของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับก็ถ้าเกิดอะไรสนใจนะอย่าลืมติดต่อเข้ามานะฮะและก็ค่าตัวของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าน่ารักมากๆไม่ถึงล้านนะฮะลูกค้าครับ900,000กว่าบาทเท่านั้นถ้าเกิดท่านไหนสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ที่นี้กับตัวHITACHI ZX135US-3 คันนี้นะฮะถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ